พี่น้องมาแล้วไปเทินไปเทินมาแล้ว
ไกลเด้นี่นะโอ้
มา
มาแล้วแม่
มาแล้วมี
มาให้แม่มา
เอ้า
เอา
ที่ให้แท้
หาแม่มา อยากกินโน่ให้เจ้าซอยช่วงใหม่ ให้เจ้าช่วงใหม่ลูก มันบูดแล้วกินบ่ได้มาหาแม่มากิน เอานมเลยแม่ได้นมนี่
เอ้า ยานอุ้ยอุ้ย
นมนี่ คือย่านลูกไอ้นายเดี๋ยวมาถึงมา หาแม่เอ็ดมา
โอ้โอ้โอ้
หาแม่มาโอ้
ไม่ยังนะ
ย อ่า
เอ้ย อุ้ยคือเป็นอันนี้บัดนี่ โอ้
ว่าหาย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 
ย บ่จื้อเลย บ่เชื่อจะไปหลายอันปีพี่น้องเอ้ยโอ้ สิ่งของก็จุดพูนเปิ้
บอกคำจะตาโดด
มาสิย้อนกล้องมาเด้อ เต็มบ่ได้พี่น้องเอ้ย กะ ถ้ารอเบิ่งรอชมเนาะรอลุ้นเบิ่ง มื้ออื่น อ่าว่าสิ ของว่าสิยังครบ อย่าแต่มันเป็นถ้วยบวงนะพี่น้องเนาะมันแตก แตกมันหัก อะไรก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันมื้ออื่นพุ่นละ มื้ออื่นก็ยันเบิดมื้ออยู่เบิ่งนี่เนาะ
แม่
มีแต่ว่าถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งถ้าติดตามรับชมเบิ่งเนาะ
แต่ว่าที่แน่ๆมีมีอ่าของแตกแล้วเนาะ
แม่ยังแม่ยังจะว่า
โอ้ น่าจะถ้วยวะ
ประมาณถ้วยนั่นแหละ ก็เห็นทั้งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่าเออ บ่คำว่าเมื่อได้อยู่บ่เพิ่นว่า ของคือหลายแท้ แต่ถือว่ามันมันมันก็คล้ายกว่า ช่วงเทื่อบ่คำเมื่อช่วงเทศกาลเนาะ ช่วงอันเมื่อพวกนั้นนะพี่น้องเนาะมันก็สิคล้ายกว่าอยู่ คือเมื่อรอบนี้คือสิบ่ได้ บ่ได้นั่งเสิร์ฟดอกนะ ตามที่ว่าได้ยินแว่วๆมานะ ปกติบ่คำกับสนิทก็สิมา อ่าอยู่นี่แหละสุดก่อนแต่ว่ามารอบนี้บัดพากันลงโอ้ย จังแม่นซะไปพี่น้องเอ้ย
ก็ลงพักดิ
พากันลง กะ มันก็ คนคนบ่หลายปานใดเนาะ
แม่
เออแสบตาแล้วบัด
ไม่
ตอนนี้เด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ในประมาณแปดโมงเนาะหรือว่า สองทุ่ม รถออก
สามทุ่ม
สามทุ่ม คือฮอดบ้านเฮาก็สิ ฮอดบ้านเฮานี่เพิ่นว่าเราออกประมาณสามทุ่มนี่มัน
ฮอด บขส. หมู่ก็ประมาณอ่า
สี่โมง
สี่โมงหรือว่าห้าโมงแหละห้าโมงเช้าหกโมงแหละประมาณนี้แหละ
สี่โมงหาห้าโมงเช้าเนาะบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยคันนี้บ่แม่นเด้อคือกำลังพากันนั่งท่าอยู่รอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยโค้งนี่เปิดหนักแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยขี้ง้ออยู่อันตอนอ่าสิข้ามฝั่งเนาะ
กินบ่ลูกเสีย
ฮะ
กินบ่ลูกเสีย
อยากบ่เธออยากบ่รู้สึกว่าอยากนอนตอนนี้
แม่นจังว่า
อยากหลับแบบแบบ
ขึ้นรถนี่สินอนคักๆโลด
เราเคยนอนแต่หัวแลงนะก่อนตาจะลอยตาจะปอกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาโอเคเนาะมีแต่ว่าอ่าฮอดไสก็ทางบ่คำสิอัปเดตเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าถ่ายเทื่อละขั้นละตอนเนาะมามาต่อกันหั้นนะมีแต่ว่าพากันนั่งท่ารถต่อไปไปแล้วไปแล้ว <laughs> เพิ่นไปเด้สิฮอดคิวเราเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ รับปลาละ
สังเกตเพิ่นสิรับเลยพี่น้องเอ้ยพู้คันนี้แฮ่งคักนี่สองชั้นเลยคือเข้าในอั่นกรุงเทพพู้นแหละเนาะ
เสียง
เอิดบ่ได้เด้พี่น้องเนาะคือตามที่ว่าเพิ่นเว้ามานี่ก็สามทุ่มพุ่นว่ารออีกจักหน่อยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ในประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วอ่ารอท่ารอท่ารถก็แล่นไปแล่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยใครแต่ว่าฝนบ่ตกมื้อนี้เนาะถ้าฝนตกก็พอสิอุกอยู่แล้วพี่น้องขนเครื่องขึ้น <laughs> ขนเครื่องขึ้นรถตอนเนี้ยยันฝนหำอ่ะพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วอยู่เซโนเนาะตอนนี้อยู่เซโนกำลังท่าอ่าน้องภาคินเพิ่นมารับพี่น้องเอ้ยเนาะของกับปุ่นเปิดจนทื่นอยู่พี่น้องเอ้ยก็สิว่าอ่าบ่กล้าอยากจ้างเมื่อเออๆๆไปก่อนเลย
อืม
เบิ่งสภาพบ่คำพี่น้องป๊าดจนบ่เป็นแต่เอา
มาให้นะ นี่ห้ามนายนี่
หมุยเงินน้อย
อุ้ย
อืม
มันยัง
หมุยเงินน้อยเท่านั้น
เกี่ยวเพื่องเมื่อถ่าแล้วที่มารัดมัน
เนี่ย เดี๋ยวสิบอกลูกไผ่เจ้าหรอก
หืม
เดี๋ยวสิบอกลูกไผ่เจ้าหรอก
เห็นแล้วจ่ายแล้ว
มึงเอาให้เด้อ
เออเออ
อย่าห่อนึง
อย่าเท่านึง
อืมกับน้ำถุงนึง
กำนันทงหนึ่ง
นี่
เอ่อ
ยาพัน
ผู้ที่เป็นเท่าไรนะ
ไม่อยากเจ็ดพัน
สาวเจ็ด
สักเจ็ดบ่ เดี๋ยวสิบอกลูกไผ่เจ้าดอก นะพี่น้องนะเพราะว่า เพิ่น ฮะ คือเจ้าแท้เฉยอิน
เอา
ได้ทั้งหลังเนาะ
อ่า มามาจงเครื่องเคยเพิ่นก่อน
มี เมียนมัดอยู่ว่า
แต่ข้างหน้าเป็นหยังอยู่คนเดียวอยู่
เอออย่าล่มใช่หรอก
ข้างหลังมันมีน้ำมันบ่
เชือกเนาะ
ข้างหน้านะ
ข้างหน้านี่มันเนาะ
พาหล่นล่มใช่หรอก
อืมอย่างหมด ต้อง
โอ้หรือผ้าล่มใด
เงาได้ใช่ทั้งหน้า
นี่นี่เอาลงห้อง
เอาเงา อ่าบ่ได้
ห่านเออ
ทั้งหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังมันบ่มีแนวมัดได้
เนี่ย หาที่เที่ยว
ถ้ามันนำมาแล้ว
อ่าลูกจะมาก่อนก็ได้
จะได้มึงก็มาดอก
อืม เชือกมันเนาะ
เป็นได้ที
โบเบแห้ง
ฮะ
โซมแห้ง
มาเบิ่งมาเบิ่งของ
ป้อนเมื่อยเมื่อย
มุงไก่บ่น่ะ
มุงไก่
มุงไก่บ่ มาเบิ่งของเด้อพี่น้องหากะมาฮอด อันผมกินนี่พี่น้องโอ้ย
เป็นได้เลย
นี่เลย คือตอนนี้กำลังหาน้องภาคินเพิ่นมาเอาตอน
เมื่อยแห้งพ่อแม่พี่น้องเลย
มานำคือกันน้องภาคินกัน หน้าตาบ่คำบ่ได้ไปเอาเมื่อวานนี่ก็ตอนแรกวานนี่ก็ตื่นเต้นแฮง ดีใจบ่ดูว่าจังไดเด้อพี่น้องตื่นเต้นว่าสิได้มาบ้านก็ กินข้าวก็บ่แซ่บได้บ่ได้กินข้าว
นอนก็บ่หลับ
นอนก็บ่หลับ พอดีเป็นสองมื้อสองคืนเลยนะ เนาะ
แม่เมื่อยแห้งเลย
ของพี่น้องเอ้ย ของบ่คำเองเด้อนี่นะ
นะ
ถ้าว่าเฮา คือทางบ่คำเว้านั่นแหละพี่น้องเนาะถ้าว่า
กินแม่น้ำ
ถ้าว่าสิปะก็บ่บ่บ่แม่นแนวหั้นนะพี่น้อง เสียดายของเนาะ
หน้าตาเบาจนปอกได้ซะอีกก็ตาจนลอยว่าจนเขียวจน
ตาปอกโลดพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นกันไม่ได้ว่า กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนนั่นละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ในเวลา
โมงบ่ถึงเลยอ่ะ
สี่ฮะถึกอยู่
สี่โมงเช้า
สี่โมงเช้าเลย
เออถึกอยู่บ่
ถึกอยู่
ป๊าด บอกว่าคินยังบ่มาอยู่ พอคินน้อยยังบ่มาหาพ่อกับแม่อยู่พ่อแม่พี่น้องเมื่อยแฮงเนาะฮอดเรือนนี่สิพากันนะอาบน้ำอาบในพักผ่อนได้พ่อแม่พี่น้องเลย
นอนพักผ่อนพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เครื่องของนี่บ่เผาลือมีแต่ว่าถ้าลือเบิ่งมื้ออื่น
มื้ออื่นพุ่นล่ะ
ถ้ารุ่นกันพี่น้องเลย บอกเลยว่ามื้อนี้สุดแฮงขนาด
เมื่อย
เมื่อย
อีกอย่างก็เสียค่าเครื่องค่าของคือแบบป๊าด
ค่าของ
แต่สวินไปมาเนี่ยชุดนี้ถือว่าหนักอะดี
บอกคำกะเบิ่งตามที่ว่าเจ้าของจบ เงินออกจากกระเป๋านี่เบิดอยู่ประมาณ สี่พันพี่น้องเอ้ย
ป๊าดกว่า
สี่สิเข้าห้าแล้วไป
กว่า
ห้าสิเข้าหก
หกเจ็ดปุจัก ห้าพันหกพันเจ็ดพันปุจักบอกคำ จกออกรวยรวยรวยเนาะ อ่ะถ้าน้องว่าคินเพิ่นมาเป็นได้เลย เมื่อยสินะ
นั่งท่า นั่งบ่กินเพิ่นนี่แหละ
แต่ว่าแดดนะ
เป็นอะไร สภาพนี่โอ้
โอ้ยบ่อยาก
เกือบสิบ่ได้เกือบสิบ่รอดในอัน
เห็นในป่าก็แล่นได้เห็น
โมเมนต์
จอยแห้งบ่คำพ่อแม่พี่น้องเลย
ช่วงพ่อแม่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิว่า เหมือนสภาพบ่คำนี่จักเขาจัง <laughs> ตำรวจในลานเขาจังเงิน แนมอยู่จ้ะเลย
อืม
อยากนอนแห้งพี่น้องเอ้ยคือคือกะนี่เด้อเนาะ เมื่อคืนนี่ก็นั่งน้ำรถก็ บ่ได้รับบ่ได้นอน รถติดอดีพุ่นเนาะ
ฮะ
กล้าเนาะ
อืม
เอา
แล้ว
ไปไปพี่น้องทานน้องพอที่เพิ่นมาก่อนเด้อ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงสิเข้าครึ่งแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องเพื่อฮอดเฮือนบ่แม่นห้าโมงพุ่นบ่มื้อนี้ ถ้าพ่อถ้าแม่ก็บ่ได้ดำหม้องนา <laughs> โอ้
คุณพี่น้องมาแล้วจะเทินจะเทินมาแล้วป้า
ไกลเด้นี่นะโถ่
คือเก่าหั่นแหละติ
เป็นไงคือว่า
บัดมาพุ่นเลยให้มันขี่เฮ้
อืม
เนาะ
มาแล้ว
นั่งถ่ายอยู่หั่นแหละเมื่อกัน
ฮะ
เมื่อนั่งถ่ายอยู่หั่นแหละ
เครื่องมือก่อนพุ่นเนาะ
อืมมัดใส่รถเอามาก่อนก็ได้
ง่ายเนาะ
อ่าใช่ใช่มา
อืม มาน้ำเครื่องแล้ว
มันเครื่องก็ได้
อืม มาแล้ว ฝนตกบ่เอาผ้ากางมา
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยไผน่ะ
ตาตุ้ยได้นะ มาสิอุ้ม
ไผน่ะ
มาพี่
เฮ้ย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 เอ้ย
ฮะ
ไผน่ะ มาแล้วแม่
เนี่ยไป
มาแล้วแม่
บ่จืดอ่ะ
ไอ้
ไปได้ไหมขอค่ะ
อ่า
ชื่อเชื่อมตาผมปุ่มเลยพี่น้อง
พอ
พอไม่นอนตาผมปุ่ม
มามามา
กูจื้อ
มาเลยมามามาค่อยส่งให้ใหม่
มา
มาแล้วแม่
มาหมี
มาให้แม่มา
เอ้า
เอา
พี่ให้แท้
หาแม่มา อยากกินโน่ให้เจ้าซอยส่งมาให้เจ้าซอยส่งมาลูก
นมบูด
มันบูดแล้วกินมาได้มาหาแม่มากินมา เอานมเลยแม่ได้นมนี่
เอ้า ยานอุ้ยอุ้ย
นมนี่ คือยาลูกไอ้นายมาถึงมา หาแม่เอ็ดมา
โอ้โอ้โอ้
หาแม่มาโอ้
เมียนะ
ย อ่า
เออ อุ้ยคือเป็นอันนี้บัดนี่ โอ้
ว่าหาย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 
ย บ่จื้อเลย บ่เชื่อจะไปลายอันปีพี่น้องเอ้ย
น้ำมันแค่
กินหน่อยนึงกินหน่อยนึงอย่าหายนะ
ขี่รถขึ้นไปน้ำน้องเบิ่ง
โอ้เครื่องใจ ตาเมื่อนำ
เออ
เออว่าเพิ่นว่าเจ้าขี่รถขึ้นไป
เม็ดลูกเม็ดเม็ด
บอก
ว่าฉันกับราคาลูกไผ่เราก็ได้
เครื่องอะป้าไว้บ่
เครื่องเอาขึ้นรถไถห้างห้องนั้นทางก็ลูก
มาหามใจ
เออเอา กล้องตั้งไว้นี่ก่อนเด้อ
เอาขึ้นเครื่องห้างก้อนเครื่องเราขึ้นน้ำน้ำ
อ่า บ่
แล้วแล้วชีไปลงในชาย
ทางเวะเข้าบ้าน
ทางเวบ้านพี่นะเด้บ้านโคกนะ
เป็นไผบ่ ใช่รถไถ
อ่ะเครื่องเขาขึ้นก่อนกว่าเนี้ย
เอาออกเลยเฮ้ย โอ้ยลูกชายกันหน่อยก็ให้จำพี่น้องเลย
เอาได้จืดแล้วยัง ฮะ
ยัง จืดละ
จืดแล้วยัง
ตามเมื่อเลย ออกเลยว่านี่นะ
อืม
ที่อันนั้น ขี่ลงเลยว่ะ
ของนะเงินวันห้องเขาป้าไปทางเขาบ้านเด้อ
เอ้ยยิงตัวเดียว
ที่ตามหลังกันไปเลยดิ
ไอ้บอสเงินน่ะเอาสลายเห็น
เอาไป
เอาอันยังเลย
ป่ามา
โอ้ คือยามใดก็ได้นะ
อืมมือใหม่ก่อนก็ได้ชื่อนะ
ลำยังได้แล้วบ่นะลำลงเลย
ข้านจอด อยากเลย นอนเจ้ากัน หนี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 เดี๋ยวใด อยากกินนมก็ได้
แดดสอนนะลูก ได้ว่ามันเป็น หนักแล้ว
ครับหน่อย
อีหยังใหญ่พอยับเขาเลย ว้า
มือเป็นบาดแล้ว
มันเสียเงินหลายแหละ
อืม
สั่งสั่ง ยังลูกมายังมายัง เด้แม่มึงนี่ ป้าต้องไปหาแม่มึงได้
มาจืดจ้ะ
บ่เจอหายกากบ่
มาชุบก่อน
มึงว่าไผนี่แม่มึงนี่
อืม
มาชุบก่อนขึ้นเลยไหนอุ้มแล้วเนาะ
เออ
เออเอาขึ้นเอาขึ้นไปไปเมืองไปคำมืดเลย
ไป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 จะได้ฝนตก
ไปไปไปปิดท้าย
แม่แม่มึงว่า
แดดได้ลงอ่ะ
ไป ไปเลยเนี่ย
อันนี้
หลับตรงไหนเด้อถ่ายมาเนี่ย
ไปหนึ่งไปหนึ่งจ้ะ ไปเลย
นอนหนุนนะแม่นะ
เลย ไปเนี่ย เฮ้ย ปีหนาวด้วย
มันดื้อได้นี่มันดื้อบ่ลูก
เฮ้ยน่ะ เฮ้ยว่า
อ่า
อ่า <laughs> ตะเกียงยิ่งอยู่คือว่า
อ่ะอ่ะ
ทำไมจื้อทำไมจื้อพ่อก็แม่พ่อแม่บ่ได้นอนคืนตากูน
อ่ะหนูลูก อ่ะน้องอ่ะ น้อง
เฮ้ยคือหมาน้อยแท้นี่ อากู
เอาข้าวจ้องน้ำมันเลย
จ้อง
กดได้บ่ให้ตัวช่วยแกะออกอันหนึ่งนะขอแกะ
จริงเหรอ
มาข้างให้ร้าน
น้ำตาน่ะนะ
ดื้อบ่
มา มาเมื่อนั้นขึ้นแลนให้กอดรถ มานี่เป็นไปจ้ะ
นี่นี่นี่ดูเลยดูเลย
โอ้ พี่น้อง
ย่านของก็แม่
แดดเนาะ โอ้โอ้ เออ
พูละทางแบ่งพูละ ทางแบ่งโรงเรียนเขาพูละ
มันยังก่อแกงหน่อยนะ <laughs> เออ
ถ้าเชื่อก็ใช่ทางเปลี่ยนมันนี่ลูก
ถึกแล้วมันเป็นแนวนี้
บอก เออ เออฮอดเดดนี่เลย
เพิ่นอยากกินนุเนาะ
เออ
เพราะจัง
เบื้องห้างขยะด้วยจอย
ฮะ
อันนั้น มามึงแม่จอยผัดเรื่องยา
เห็นยังตีนหน่อยนะ
ชอบเบื้องห้างขยะนะเด้อ
โอ้โหจุบเลย
แล้วซื้อยาสั่ง บอก ซื้อยาซะ
ใครเป็นอย่างรถใครมา
ไอ้มือหน่อยนะ
เฮ้ย ทุจายังลูก
คือจ้านะ
จ้า
จ้าก่อน
จ้า วะลูก หืม
คือจ้าพอได้ไหม
ทุจาพอยังหาพอ กินฮอดได้นี่ได้ เอากินฮอดได้นี่ไม่ใหญ่ยังใหญ่โลกาบ่
ดังนั้น
โอ้โหใหญ่โลกาบ่อืม เฮ้ยเก่งไหมนี่
ลงไปเมฆได้เมื่อเช้าเลย
บ่ไอ้ลงแบบไอ้ลงดำนาบ่ลูก ไอ้ดำนาบ่ ไอ้บ่ได้อยู่น้ำใหญ่เดี๋ยวมือจะอยู่ในใหญ่ตู้
น้ำตาเกิบหน่วยพี่น้องเออ
โอ้
เอานั่งนั่งลงเด้อ
อันนี้รถบอก
มานั่งลงเด้อ
ลูก
เป็นไดล่ะ
ถึกใจเจ็บใจ
ไม่ไม่ใช่เจ็บใช่
เจ็บใจบอกหน่อยไว้ถึกไหมบ่
ถึงไหมบ่
เออถึกไหมใช้ถึกใจ ถึกหัวหรือถึกใจ
มีดมีดมีด
น้องมือน่ะถึกหัวหรือถึกใจลูก
รถโตนคุมพี่น้องเอ้ยทางก็ได้
มีดมีดถึกหัว ถึกมันได้หัวจ้ะน่ะ
นั่นแหละพอจะยืนดูดน้ำ
โอ้บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บ
สบายแต่คนน้อยนี่นะ
เจ็บถึกไม่ใช่หัวฮะถึกไม่ใช่ลูกอ้ามแม่ในระภาพแม่ แม่
ถึงไหมบ่
ถึกใช่ลูก นี่นี่ แม่ละว่า
อี อ
มีดมีดีมีดบ่เจ็บบ่เจ็บ
อา อา
อืม
เอ้ยเปิดปากไอ้ตีอย่างน้อมันเนาะ นอนกินนมอยู่
แม่ โอ้ย เหี่ยแล้วโทรศัพท์ น้อยคือเก้า
<laughs> อ่าโอเคพี่น้องไอ้น้องเมื่อพ้อกันอยู่
ว่าเป็นบ่ลูก
อัน บ้านได้บัดนี้ที่นี่ จั่งใดก็มีแต่ว่า
อย่าจับตุ้ย ตุ้ยหน่อยได้จะ
อ่าถ้าหาถ้าชมเนาะถ้าเบิ่งของ บ่คำคลิปหน้า เออรถเต้นพี่น้องโอเคโอเคโอเคสบายดี